เราจะไปแกล้งย่ากันด้วยนี่
ทำไมอ่ะทำไมถึงแกล้ง
แคนตัส พันโรงเรียน ก็ย่าชอบแคนตัสใช่ปะ
เออ
แล้วเราก็เปิดใน IG ไปดูมีมหนึ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อืม
แล้วก็เห็นว่ามันเป็นแคนตัสพันโรงเรียนก็คือเอาเงาะเนี่ยแหละไปใส่ไว้ในกระถาง มันก็เหมือนแคนตัสไง แล้วเราก็คิดเอ๊ยย่าเนี่ยอยู่สวนเงาะมาตั้งหลายปีใช่ไหมทำสวนเงาะมาเป็นสิบสิบปีย่าต้องแบบตลกกับเราแน่เลย ส่งเข้าไปในไลน์ปุ๊บ ย่ารีบโทรมาเลยอ่านนะ แต่ไม่ยังไม่ตอบโทรมาฮัลโหลแพงไหมย่าอยากได้สองต้น นี่จัดให้1 โล
ไหนแล้วจะจัดยังไง
เราก็ จะเลือกเงาะที่เอ้ยเลือกแคนตัสโรงเรียนที่สวยที่สุดแล้วมาปักตรงนี้
อืม
เอาไปให้ย่า
ไม่ฝังมันเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ต้องฝังมันไหม
เนี่ยเหมือนไหม
เออเออได้อยู่ได้อยู่
เออ มองเผินๆเหมือนปะ
อืม
เดี๋ยวหาลูกเขียวหน่อย แล้วเดี๋ยวไปดู react ย่ากัน พร้อมยังย่า
พร้อมแล้วจ้า
บอกกันดิบอกก่อนบอกก่อนว่าวิธีมันหายากขนาดไหน
ย่าสั่งกี่ต้นนะ
ต้นหนึ่งกันอะ
บอกกัน
ต้นเดียวก็พอเนาะ
บอกก่อนว่ามันหายากขนาดไหนเล่ากัน
เนี่ยมันหายากมากเลยใช่ไหม พอหนูไปที่แม็กไวลูปุ๊บแม็กไวลูก็หมด
เหรอ
ไปข้างตึกข้างตึกก็หมด
อืม อ๋อ
หนูจะให้ย่ามาประมาณ3-4 อาทิตย์ละ ถึงเดือนไหม3-4 อาทิตย์2 เดือนได้
น่าจะประมาณเดือนกว่า
เออเดือนกว่าๆที่ตามหามา แล้วปรากฏว่าก็เจอ
อ๋อ
เทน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 
เอ๊ะ เออ โอ้ย โอ้ยเนาะ
เนี่ยแงม
ทำไมหลอกย่า
<laughs> กินได้ด้วย
ๆเป็นไง ถามสิย่าจะเอากี่ต้น
ย่าจะเอากี่ต้น
เอาต้นเดียวก็พอ
อืม อืมอืมอืม
อื้อหือ
นี่
แตกหน่อได้เป็นไง
เวลาแตกหน่อก็จะเป็นเงี้ย
ต้นละโล
โลต้อง45 บาทเนี่ย ก็หนูส่งรูปมาให้ย่าดูอ่ะ หนูเห็นมันตลกใช่ไหม เห็นย่าอยู่ทำที่สวนเงาะมาตั้ง10 กว่าปี หนูก็ส่งคิดว่าย่าจะหากับหนู ย่าดันโทรมาสั่ง แล้วพอไปซื้อใช่ไหม
อ่านแล้วไม่ตอบด้วยนะ
จะไปซื้อไปแกล้งย่าตั้งแต่อาทิตย์นู้นที่ย่าโทรไปบอกหนูแล้วว่าย่าจะเอา2 ต้นใช่ไหม หมด เขาบอกหมดหน้าเงาะแหละ <laughs> แล้วไปที่ไหนก็หมดแต้มบุญย่าสูงมาก แล้ววันนั้นมีเงาะอยู่ตรงตลาดตรงนู้น
เออ
ย่าดันไปทำบุญอีก
อืม
ก็เลยไม่ได้แกล้ง วันเนี้ยแหละ ย่าแต้มบุญหมดพอดี
ไปคิดอ่ะ
โอ้ย
คลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe ในการแกล้งย่าด้วย
ใจ รับใจ รับใจหลอก จ้าจ้า